ครัวคุณต๋อย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนทำอาหาร อาหารที่จะสอนทำในวันนี้เป็นอาหารซึ่งคุณอ๊อคุณณวัฒน์
ครับ
และคุณโกเสียเงินไปกับร้านนี้เป็นจำนวนมาก ร้านไก่ย่างเสือใหญ่ by แมงมุม
ครับ
อยู่ที่ซอยสุขุมวิท 49 นี่เองนะครับเมนูที่จะสอนกันในวันนี้เป็นเมนูซึ่งถือได้ว่าคลาสสิก
ครับ
แล้วที่สำคัญที่สุดมันเป็นเมนูที่ทานแล้วรู้สึกกระชุ่มกระชวยไม่ซ้ำซากและจำเจ
ถูกต้อง
นะครับ
เมนูที่ว่านี้คือเมนูตำตะลิงปิง
เห็นไหม
บอกได้เลยบางคนกินเข้าไปถึงกับปรี๊ดแตก
ถึงปลีแตก
คือแค่ตักนี่จะกินนี่น้ำต่อมน้ำลายนี่กระเด็นปิดปิดปิดอยู่ใต้ลิ้นเลยฮะ
มันแตกออกมาก่อนเลยเพราะว่าตะลิงปิงมันเปรี้ยวมากแต่ว่าเขาเอามาทำได้เด็ดขาดได้อร่อยได้อย่างไรวันนี้เราจะได้ทราบกันเชื่อผมท่านผู้ชมดูเมนูนี้แล้วลองทำข้าวสวยร้อนๆนะครับ
มัน
หรือว่าข้าวเหนียว ไก่ย่าง
อืม
คอหมูย่าง
ครับ
ตั้งอยู่ตรงหน้า ชีวิต
เนอะแล้ววันหยุดนะหยุดเสาร์อาทิตย์เนอะตำนี่เนอะน้ำลายเนอะ
ท่านผู้ชม
เนี่ยได้
ท่านผู้ชมครับขอเชิญท่านผู้ชมพบกับพลตรีพัชระรัตกุลจากร้านไก่ย่างเสือใหญ่ by แมงมุมครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับ ร้าน ไก่ย่างเสือใหญ่พวกเราเนี่ยรู้จักแล้วแต่บอกท่านผู้ชมทางบ้านด้วยเขาอาจจะไม่รู้อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ที่สุขุมวิทซอย 49 ครับ
ครับ
ตรงเข้ามาในซอยจะอยู่ทางด้านขวาตรงข้าม Starbucks ครับ
อยู่ตรงข้ามสตาร์บัคเห็นเลยนะความจริงเข้าไปใน 49 รู้จักเท่านั้นนะฮะแต่นี่ไก่ย่างเสือใหญ่เนี่ยเอาละถามทีละเรื่องเลยเสือใหญ่คือใคร
เห็นเลยครับ ครับ เสือใหญ่นี่จริงๆมันมาจากหนังเรื่องเสียดายที่ท่านมุ้ยท่านกำกับเมื่อ เกือบ 20 ปีที่แล้วได้ไหมครับ
ครับ
แล้วก็เป็นฉากหนึ่งในนั้น หลังจากที่หนังจบเนี่ยแทนที่ จะเลิกทำลายฉากนั้นไปเลยเนี่ยทางคุณยายของภรรยาผมเนี่ยฮะก็เลยอยากจะที่จะทำร้านอาหารต่อ ก็เลยใช้ชื่อร้านนั้นต่อมา
อ๋อ ว่าเป็นไก่ย่างเสือใหญ่เลยและคำว่า
ครับครับ
by แมงมุมแมงมุมเป็นใคร
แมงมุมก็เป็นภรรยาผมนะครับ
ผมบอกแล้วหลายทีแล้วว่าอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งเห็นไหมเขาชักใยไว้เราเดินลงไปติดออกไม่ได้เลย
แล้วเดี๋ยวนี้ ออกไม่ได้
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 ก็ใยแมงมุมมันแน่นขนาดไหนใช่ไม่ใช่
แน่นพอสมควรครับ
แน่นนะเนี่ย แต่ว่าวันนี้เมนูที่จะมาสอนนะท่านผู้ชมครับคือตำตะลิงปลิงถ้าลองดูนะท่านผู้ชมผมว่ามัน ไม่รู้ผมว่ามันคลาสสิกมากแล้วผมอยากให้ลองดูว่าถ้ารู้จักน้ำพริกรู้จักตำโน่นตำนี่กันมาหลายๆอย่างลองมารู้จักตำตะลิงปลิงอีกสักอย่างว่าเป็นอย่างไร นี่คือ
อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบนะครับที่เราจะต้องเตรียม
นั่นใช่ไหมแมงมุม
<laughs> ไม่ใช่ครับอันนั้นเป็นผู้จัดการร้าน
ไม่ใช่นะฮะตกใจเลยนะฮะโอเคฮะ
<laughs> ก็เราก็จะเริ่มจากการเตรียมน้ำตำนะครับ ปรุงโดยการใส่พริก พริกขี้หนูสวนเม็ดเล็กนะฮะจะต้องทั้งสีแดงและสีเขียวเพื่อที่จะให้มีความเผ็ดหลังจากนั้นก็จะเอาพริกจินดาแดงมาเพื่อเพิ่มสีสัน
ครับ
การเลือกกระเทียมใส่กระเทียมลงไปเนี่ยต้องเป็นกระเทียมไทยกลีบเล็กเท่านั้นนะฮะอาจจะ ใส่ ปล่อยให้มีเปลือกบ้างเล็กน้อยเพราะมันจะมีความหอม
ครับ
แล้วก็ตำให้พอแหลก นะครับคลุกกันให้ทั่วก็จะได้ทั้งครับก็จะได้ทั้งความหอมและความเผ็ดและสีสัน
ครับ ตำให้พอแหละครับผม ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอากะปิซึ่งจะเป็นกะปิ เคยหอมจากจังหวัดตราดเท่านั้นนะครับสำหรับเมนูนี้ใส่ลงไปตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว นะซึ่งต้องเป็นน้ำตาลอย่างดีคลุกให้เข้ากันให้พอได้รสชาติที่เราต้องการ
ครับ
นะครับหลังจากนั้นเมื่อได้ความหอมความเผ็ดแล้วเนี่ยก็จึงนำเอา
กุ้งแห้ง
กุ้งแห้งใหญ่นะฮะซึ่งคัดไซส์เราเอาจากเยาวราชมานะครับใส่ลงไปจะเป็นกุ้งแห้งที่
ปรุงรสด้วยน้ำปลา
ไม่เค็ม ปรุงรสตามด้วย น้ำมะขามเปียกนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาซึ่งจะเป็นน้ำปลาจากระยองซึ่งจะไม่เค็มมากนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็คลุกเคล้าให้ได้ที่ นะฮะให้พอดีให้ได้รสชาติหลังจากนั้นก็เคล็ดลับที่สำคัญที่สุดสำหรับเมนูนี้เนี่ยจะต้องเลือกตะลิงปลิงที่ไม่อ่อนไม่แก่จนเกินไป
ครับผม
นะครับเพราะว่าถ้าอ่อนไปก็ จะเปรี้ยวจัด ถ้าแก่ไปก็จะเปรี้ยวจัดอ่อนไปก็จะไม่เปรี้ยว
ครับ
ก็จะได้รสที่เปรี้ยวอมฝาดนะฮะ
อ่าฮะ
หั่นออกเป็นแว่นๆเพื่อให้น้ำตำที่เราเตรียมไว้เนี่ยมันคลุกเคล้าเข้าให้ได้รสชาติ
เอาไปคลุกเลย
แล้วเอาเข้าไปคลุกนะครับ
ไม่ต้องตำนะครับคลุกนะครับท่านผู้ชมเอาไปคลุกครับผม
คลุกครับคลุก หลังจากอีกประการหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าอันนี้เป็นเมนูที่หวานนำนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตัดรสด้วยการใช้กะปิแล้วก็ใช้ชูรสด้วย น้ำปลาให้มีกลิ่นหอมแล้วก็สำหรับความหวานก็ตัดรสด้วย
ครับ
น้ำตาลมะพร้าว
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็น้ำมะขาม
เป็นอันเสร็จสิ้น
ครับก็เสร็จสิ้นพอดี
ตำตะลิงปิงครับ ไม่อยากพูดนาน
ต้องขออนุญาต
ไม่อยากพูดนาน
มันเป็นอาหาร
ขอกระดา
ต้องดู
ที่เรียกน้ำลาย
ษแผ่นหนึ่งครับผม
โอ้โหตายแล้วดูไปแล้วน้ำลายมันพุ่งปี๊ดปี๊ดปี๊ด
พอ
เชิญฮะทำฮะ
เรียนนิดนึงก่อนฮะเรียนท่านผู้ชมให้ทราบกลับไปนิดนึงก่อนตะลิงปลิงนี่มันเป็น ผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับที่มันคล้ายๆกับมะดัน นะฮะแต่ว่ามันก็จะมีรสที่แตกต่างฉีกออกไปมะดันนี่มันจะเปรี้ยวจัดจ้านมากนะครับ
กินอันนี้จะกินง่ายกว่ามะดันเพราะว่าเม็ดมันจะไม่ได้ใหญ่และไม่เวลาแก่มากเม็ดมันก็ไม่ได้แก่เหมือนแบบมะดันมะดันเนี่ยถ้าแก่ปุ๊บเม็ดมันจะแข็งมาก
ใช่ครับอันนี้ ใช่ครับ
เขาจะกินไม่ได้
ตอนนี้เวลาที่กินตะลิงปลิงอย่างที่ท่านนายพลท่านบอกว่าจริงๆเลยก่อนอื่นเลยถ้าเกิดว่ามันอ่อนเวลามันอ่อนเกินไปมันจะฝาด
ใช่ฮะ
มันจะออกไปทางเขาเรียกอะไรเปรี้ยวฝาด แต่ถ้าแก่จัดๆมันก็จะเอามาทำยำแล้วก็มาเคี้ยวกรุบๆไม่ได้เพราะมันจะไม่อร่อย
ไม่ได้ เพราะมันเม็ดจะใหญ่
นอกจากว่ามันจะเปรี้ยวไปแล้วแต่เม็ดมันใหญ่
เม็ดมันใหญ่ครับ
มันจะทำให้เคี้ยวไม่อร่อย
ใช่ครับ ครับครับ
มันจะต้องมีเคี้ยวกรุบๆนิดๆให้มันติดปากติดลิ้น
เนี่ยฮะ เดี๋ยวหนู
โอ้
นี่
ย
จะตัดให้ดูว่าเวลามันพอดีพอดีเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่
เห็นไหมฮะ
กล้องจับอยู่ครับโอเคนี่ฮะ
นี่ฮะ เม็ดมันจะไม่ใหญ่แล้วมันก็แบบว่าคือ ได้หมดครับ
ครับตอนนี้พอถ้าเกิดว่าถ้ามันแก่ขึ้นถ้ามันแก่มากๆขึ้น
สามารถทานได้ทั้งลูก
อันนี้
ข้างในมันจะเริ่มเปลี่ยนสีจากสีขาวไปเป็นสีน้ำตาล
ก็ยังไม่แก่อันนี้ก็ยัง
เหลืองเหลือง
อันนี้ของเขาอ่อนบท
ไม่แก่อันนี้พอดีหมดเลย
นะฮะโอเคเราพูดเรื่องตะลิงปิงแล้วตอนนี้พูดถึงเครื่องทั้งหมดท่านผู้ชมสังเกตนิดนึงว่าเวลาเขาตำคือเขาตำพอแหลก
ครับพอแหลก
หยับหยาบ
พอแหลกนะพอแหลก
พอแหละ
พอแหลก
พอแหละพอ
ก็แหลก
ตำพอแหลก
หยาบหยาบอ่ะ
นะฮะตำหยาบๆนะครับ
ครับ
ที่นี่เขาเน้นที่เขาบอกว่าของเขาอร่อยอันนี้ผมก็พูดตามเลยนะครับ กะปิต้องใช้
กะปิเคยหอมจากจังหวัดตราดครับเขาบ้านนี้เขาทำกะปิมานานมากแล้วครับหลายชั่วคนแล้ว
เขาบอกว่ากับเมนูนี้ของเขาถ้ากะปิจากตราดจะเข้ากันมากเขาบอกของเขาจะเข้า
กลิ่น
ครับ
กันมาก
แห้งๆนิดนึง
นะครับ
นี่ฮะ
มันจะไม่เค็มเกินไปครับรสแล้วก็กลิ่นจะไม่แรง
ต้องแห้งๆนิดนึงด้วยนะผมว่า
คุณดมเนี่ย ผมว่า มันก็เป็นกะปิ
เหมาะกับการกินสดอะพูดตรงนี้
โอ้รอดโอ้
จริงๆ ไม่ได้พูดเล่น
กินได้
หัวใจจะวายเมื่อกี้นึกว่าตักมาแล้ว
ทานได้ครับทานได้
ไม่ได้พูดเล่นคุณดมดิดมซะก่อน
ป้ายเลยผม
อ้าว
ดิ
มันไม่ได้แรง
ไม่
เหมาะกับการกินสดไง
มากนะ
มันเป็นกะปิสดกะปิหอมมากอ่ะ
ขออนุญาตฮะ
อืม อือหือ
ขออนุญาตสักนิดหนึ่ง
อร่อยดี
กะปิเขาหอมจริงกะปิอันนี้หอมอันนี้หอมอันนี้หอมสมว่ามันเป็นกะปิที่มันอาจจะเหมาะสมกับเมนูที่
อืม
เมนูนี้
อืม
ท่านนายพลท่านพูดจริงๆว่ามันเป็นลักษณะนี้มันเข้ากัน
เออ
ครับ
มันเข้ากันจริงๆครับมันเข้ากันเป็นไง
<laughs>
คุณอะไร
พระคุณเจ้า
โอ้โหเปรี้ยวคอเบี้ยวเลย
คอเบี้ยวเลยฮะ นะฮะ
อร่อย
เอาละฮะอย่างอื่นผมไม่เห็นอะไรวุ่นวายแต่ที่สำคัญมากคือน้ำมะขาม
ครับ
ขาดไม่ได้เลย
ขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้นะฮะเมนูนี้
เราก็ต้องมาต้มก่อนแล้วก็กรองให้สะอาดครับ
ที่จะบอกก็คือว่าไม่ใช่อยู่ดีท่านไป เอามะขามมาแล้วเดี๋ยวมาทำมันจะไม่เหมือนเขาเขาเอามะขามเนี่ยไปคั้นก่อน
ไม่ได้ ครับ
แล้วเสร็จแล้วเขาก็เอา
กรอง
กรอง
ไปต้มแล้วก็เอามากรอง
ต้ม
ครับ
ครับ
แล้วถึงจะได้น้ำมะขามแบบนี้ออกมานะครับเป็นลักษณะนี้ออก
สมมุติถ้าน้ำมะขามเราไม่กรองเราเป็นพวกเบสกับร้องนำงี้ได้ไหมครับ
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ได้ใช้ได้ใช้ได้ไปทางนู้นเลย ไปทางด้านนู้นเลยเบสก็ร้องนำ
นะครับ ครับ
ฮะ
ไปตรงนู้นมันจะเจ็บตัวได้ไงมาทางนี้นี่มาทางนี้
เอาซะหน่อยดีไหมฮะเพราะฉะนั้น กุ้งครับ
กุ้งเนื้อ
กุ้งแห้งก็จะเป็นกุ้งแห้งคัดไซส์ใหญ่เราไปเอามาจากเยาวราชครับก็
และที่สำคัญต้องไม่
ไป
กุ้ง
เค็ม
ต้องไม่
ใช่
ต้องไม่เค็มต้องเป็นกุ้งแห้งจืด
เค็มครับ จะ จืดครับ
ครับ
เพราะถ้าเกิดกุ้งแห้งเค็มมาทำเมนูนี้ไหนจะมีเปรี้ยวไหน
ไปกันใหญ่
จะไม่ครับ
จะมีอะไรที่จะไปกันใหญ่
ครับ
ถึงเวลาสำคัญแล้วครับขออนุญาตนะครับ
เค็มกะปิน้ำปลา
ครับ
ผมจะ
ครับผม
เชิญครับ
อนุญาตลองให้
ให้ยืนอยู่ตรงนี้ก็ได้ฮะวันนี้
ครับผม
ครับ
ไม่เป็นไรฮะ
ครับ
เพราะคงจะไม่ได้ทานกันเยอะครับผมว่าหน้าบิดกันแน่เลย เฮ้ยแต่ผมชอบมากเลยของเปรี้ยวอย่างนี้
คุณน่ะชอบอยู่แล้วคุณณวัฒน์
คุณณวัฒน์คุณ
ผมอยากกินมาก
ท่านผู้ชมครับคุณณวัฒน์แพ้ท้องอยู่นะครับ
งะงะ
เนี่ยดูเขากินเนี่ยผมกินอย่างเขาไม่ได้จริงนะฮะ
อร่อยมาก
ไอ้ของแบบนี้เขากินเพี้ย
เป็นยังไงอ่ะ
และเราได้พาพี่ณวัฒน์นะครับผมไปทำการอุลตร้าแมนแล้ว
บ้าครับ
พบว่า ลูกของพี่ณวัฒน์นะครับผม ตอนนี้ตัวแข็งปกเลยครับผม
คุณผู้ชมดูนะครับ อันนี้เห็นไหมฮะ
โอ้โหไหวเหรอ
แล้วมันเป็นน้ำยำเคลือบหมด
อ๋อ
รสชาติโอเคกินเลย
แม่อ๋อลาก่อน
ยัง
เผ็ดนิดนึงเผ็ดนิดนึงแต่รสชาติอร่อยมาก
อร่อย
เราจะเผ็ดไปหน่อยแต่ว่ารสชาติเรียกว่า
อร่อยไหม
สุดทุกรส
ถามผมนะ
สุดทุกรส
กะปิวิ่งเลยแล้วถามว่าผมว่าเผ็ดไหมเผ็ดไหมแต่เปรี้ยวเนี่ยเปรี้ยวมาตัดพริกอย่างเงี้ยคุณผู้ชมครับ คือเมนูเนี้ยผู้หญิงน่าจะชอบ
ตาผมยัง
เป็นยังไงครับ
บอกท่านผู้ชมว่าอย่างนี้ เมนูนี้อร่อยมากไปทำกินเลยตามที่บอกทุกอย่างอร่อยสุดๆจริงๆเนี่ยพูดน้ำลายยังติดอยู่ตรงนี้ไม่ได้หยาบแต่เพียงแต่พูดว่านี่ขนาดผมยังไม่ได้คอหมูย่าง
ยัง
ไม่ได้ไก่ย่างของไก่ย่างเสือใหญ่เข้าปากถ้าผมได้แล้วมีข้าวเหนียวตั้งอยู่ตรงนี้อีกเอ้าทำไมอ่ะ เราก็จะได้ความอร่อยแบบสุดๆจริงๆ
เดี๋ยวขออนุญาต
เมนูนี้ท่านต้องไปทำนะฮะ
ท่านนายพลคุยกับพี่ต๋อยไปก่อนนะฮะไม่มีใคร
ใครเป็นคนค้นพบเมนูนี้
ภรรยาผมครับก็เห็นมันขึ้นอยู่หน้าบ้านก็เลยเอาลองมา
อ๋อเป็นแมงมุมที่มีค่านี่ นึกว่าวันๆจะแมงมุมแมงมุมอย่างนี้ใช้ได้ อร่อยจริงๆครับ
โอ้โหไก่
ดูดิ
ต้องหั่นสดทีละจานนะครับอันนั้นเคล็ดลับอีกอันหนึ่งครับ
ใช่คือท่านอย่าทำทิ้งเด็ดขาด
อย่าครับเดี๋ยวมัน
แล้วเขาบอกแล้วเลยนะฮะว่าเวลาที่มีดหั่นของพวกนี้มีดที่มีคาวติดคาวนะครับเป็นล้างใหม่สะอาดเลยมีดต้องกริบจริงๆแล้วหั่นแล้วก็กินสดๆอร่อยมาก วันนี้อร่อยไหมล่ะคู่กันแล้วอร่อยไหมดูดิไม่พูดจาเลยสามคนนะฮะ
perfect สุดๆ
perfect จริงๆครับท่านผู้ชมเชื่อผมว่ามันง่ายแต่อร่อยมากวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านพลตรีพัชระรัตกุลนะฮะขอบคุณร้านไก่ย่างเสือใหญ่ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการมาโดยตลอดขอโทษนะฮะพูดไปกลืนน้ำลายไป คือถ้าท่านทานของพวกนี้มันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้จดจำความรู้สึกในปากน้ำลายที่มันไหลเราไม่ได้เกิดจากความตะกละนะครับ
มันเป็นเอง
ในทางวิทยาศาสตร์มันเร่งเร้าผมควรต้องรีบลาท่านแล้วล่ะนะฮะ จนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ อร่อย ชุดหม้อนึ่งสแตนเลสสตีลนะครับที่เห็น1ชุดอยู่นี้ชุดละ 3,380 บาท
ครับ
แจกทั้งหมด
10 ชุด
นะครับรวมมูลค่า 33,800 บาท
เอาไปเลยทองม้วนสดครับ โหมันเป็น
พระเอกอยู่ที่เนื้อมะพร้าวอ่อนกับงา
ใช่
มันอร่อยแบบงดงาม
ตอนย่างอ่ะมันก็จะเปลืองน้ำมันหน่อยไม่
ทำไมฮะ
ทำไมอ่ะ
สับบ่อย
สับบ่อยเปลืองน้ำมันหน่อย
ก็คือมาปุ๊บเดี๋ยว
ไปเล่นตรงโน้น
ไล่ไปเล่นตรงนู้นเอาตรงนู้นเพิ่งไล่มาตรงนี้
ไล่ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีมากกว่า
สวัสดีครับ Hello
ครับ
ครับผม
YouTube
ฮะ
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
ไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง
ครับ
YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมานอนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน